สวัสดีครับผม อันนี้ก็มาพบนะครับนี่คือจารย์โอมนะครับจากกลุ่ม MSV จากเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็ลองคุยกับจารย์โอมแล้วกันในเรื่องของการสร้างสรรค์งานนะครับในวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เกี่ยวกับรูปที่อาจารย์โอมได้สร้างสรรค์ในวันนี้ครับก็ครับผมฝากถึงเรื่องต่างๆ
โอเค
ในการถ่ายทอดผลงานครับผม
ครับจริงๆคือเป็นคนที่ชอบทำตัวฮิปโปอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอดีตรงนี้มันก็คือบ่อน้ำเหมือนกัน ก็คือจะมีน้องที่ทำจระเข้ก็คือเราเล่นกับบ่อน้ำแล้วผมก็เป็นฮิปโปที่สัตว์อยู่ในน้ำเหมือนกันนะครับ
ครับ อ๋อ อืมครับ
ใช่เล่นกับพื้นที่ให้มันสอดคล้องกันอะไร
ครับครับครับก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการที่สร้างสรรค์คือเราก็ดึงสิ่งรอบๆเราเอามาสร้างเป็นงานศิลปะที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับเล่นเล่นกับบริบทรอบข้างอะไรด้วยครับเพราะ
อืมครับ
งานประเภทเราก็คือเราจะเล่นกับพื้นที่เพราะว่ามันเป็นเหมือนแกลเลอรี่ที่แบบทุกคนสามารถมาดูได้ด้วยนะ
อืม ครับครับก็ขอบคุณมากจริงครับที่มาช่วยกันในครั้งนี้ครับก็เป็นก็โปรเจกต์ดีๆของพี่มวยนะครับในการพัฒนาเมืองโคกสำโรงของเราครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีมากๆครับ ครับ